ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่ ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่แปลว่า ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่ในที่นี้หมายถึง ท่านจะมีความสุขสนุกสนาน จะมีคนนำโชคนำลาภมาให้ ฝันว่าซื้อระเบิด แปลว่าจะได้คืนดีกับคนรักเก่า หลังจากมีปากเสียงทะเลาะวิวาท จะได้กลับมาคืนดีกัน ฝันเห็นคนได้รับบาดเจ็บจากการระเบิด แปลว่า ท่านกำลังจะได้รับข่าวร้าย กำลังจะได้รับข่าวไม่ดี มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง ให้ระวังญาติพี่น้องอยู่ในอันตราย กำลังจะได้รับข่าวหายนะของคนที่เป็นญาติ ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่ อาจจะได้รับมรดก มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ฝันว่าทะเลาะกับเพื่อน แล้วเพื่อนเอาระเบิดมาปา แปลได้ว่าท่านมีคนใกล้ชิดจ้องสัตว์ต้องเป็นศัตรูทำร้าย ระวัง ระวัง ฝันว่ามีคนไม่พอใจแล้วเอาระเบิดมาปา ให้ระวัง ตอนนี้ท่านกำลังจะมีศัตรูเป็นคนใกล้ชิด หายนะอันร้ายแรงรออยู่เบื้องหน้า หายนะอันร้ายแรงรออยู่เบื้องหน้า ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่ อาจจะหมายถึงจะมีความสุขสนุกสนาน หรืออาจจะมีหายนะที่เกิดจากการที่ศัตรูเล่นงานก็เป็นไปได้ ฝันเห็นการระเบิด ฝันเห็นการระเบิดครั้งใหญ่โต ส่วนใหญ่ให้ตีไปว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ จะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ เลขนำโชค เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ